ตำรสจัดๆ พี่น้อง ตำบักหุ่งรสจัดๆ แดงจึ่งขึ่งมาแซ่บๆ บ่าวแม็กครับผม ทั้งใกล้ทั้งไกล ปิ้งปลาดุก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้เฮาได้ โอ้ย ตำบักหุ่งพี่น้อง หรือว่าตำถาด ตำบักหุ่งก็แล้วแต่นะพี่น้อง มีกุ้ง มีหมูยอครับผม ตำบักหุ่งใส่เม็ดกระถินพี่น้อง แบบรสจัดๆ เผ็ดๆ ส้มๆ เลยพี่น้อง โอ้ น้ำลายแตกพี่น้อง มีดักแด้ แล้วก็ โอ้ ปิ้งปลาดุกพี่น้อง ปิ้งปลาดุก บ่าวแม็กสิให้เบิ่งปิ้งปลาดุกครับผม จังซี่เลยพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ จังซี่เลยครับผม สีสันอาจจะดำจักหน่อย แต่บ่เป็นหยัง <laughs> เส้นเฮาอยู่พี่ พี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจบ่าวแม็กด้วยครับผม มา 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 น้ำลายแตกเด้อพี่น้อง เมนูนี่ โอ้ย แบบเผ็ดๆ เลยนะครับผม เผ็ดอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย แม่นเผ็ดเล่นๆ เด้นี่ บักหุ่งกรอบมาก เอาล่ะ ดักแด้เฮาพี่น้อง แซ่บ ส้มตำรสจัดๆ พี่น้อง ตำบักหุ่งรสจัดๆ แดงจึ่งขึ่งมาแซ่บๆ บ่าวแม็กครับผม ทั้งใกล้ทั้งไกล ปิ้งปลาดุก เด็ด หมูยอ เชื่อ เส้นเฮาพี่น้อง ได้ผักชีพร้อม ผักชีหอมป้อม โอ้ย มาแบบแต่น่าจะเต็มเลยพี่น้องเว้ย ก็อยากกินตำบักหุ่งนะพี่น้อง ไม่กินโดนแล้วครับผม กินแต่ตำซั่ว หอม หอมผักชี นี่แซ่บพี่น้องมื้อนี้ กุ้งสุก แซ่บ ซดเอาเลยตำบักหุ่งพี่น้อง ป๊าด เนื้อปลาดุกแหม ระวังก้างครับ เด็ดแฮง ของแม่กฐินฮะ เปลือกกุ้ง แซ่บ เด็ดขนาดพี่น้อง เผ็ดส้มรสเดือด ปลาดุกตัวใหญ่เลยพี่น้อง มาย่างครับ โอ้ แซ่บ ลาบงูเขียวพี่น้อง ดักแด้ ข้าวปุ้นเฮา ใส่น้ำตำแซ่บๆ พี่น้อง คำใหญ่ๆ เนาะ โอ้ ปลาดุกกรอบมากเลย อบเอาเด้อพี่น้อง แซ่บ ก้าง ก้าง โอ้ แซ่บ โอ้ หัวปลาดุก เนื้อแซ่บนะ โอ้ หมูยอ แซ่บขนาดไหน กุ้งไปแกะมาพี่น้อง ครับ แก้เผ็ดได้อย่างดี โอ้ <coughs> เผ็ดเด้อ อย่าว่าพี่น้อง ครับ แซ่บพี่น้อง ดักแด้ก็แซ่บขนาดนะ สุดยอด เผ็ด เอ้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแม็กนะครับผม มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อครับผม สวัสดีครับ